สวัสดีครับ Prime Sports นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้าแบต Mizuno นะครับ ตัวนี้เป็น Mizuno Wave Claw สาม Fit นะครับ เป็นหน้าเท้า สอง อี นะ หน้าเท้า สอง อี คืออะไร หน้าเท้าที่ไม่บานนะครับ ไม่บานแล้วก็ค่อนข้างที่จะเรียวหน่อยนะครับนะฮะ ก็คือดูเท้าเราเนี่ยครับ ถ้ามันไม่บานออกข้างเนี่ยนะฮะ ก็เป็นหน้าเท้า standard ไปจนถึงหน้าเท้าเรียวนะครับนะตัวนี้ก็จะเป็นทรงหน้าเท้า standard ไปจนถึงเท้าเรียวนะครับ ก็จะมีแบ่ง สอง อี สาม อี สี่ อี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สอง อี นะนะครับ แล้วตัวนี้ให้เทคโนโลยีมาดีมากเลยนะฮะนะครับ ตัวนี้ก็ มันจะเป็นที่นิยมที่ญี่ปุ่นมากเลยนะ หน้าเท้า สอง อี เนี่ยนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเกรด เจ พี นะ Mizuno ของญี่ปุ่นนะครับ ของแท้นะฮะ ก็ต้องระวังของปลอมด้วยนะฮะ ของปลอมเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้นะ แล้วเนียนมากเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ พื้น non marking นะครับ แล้วก็จะมีสีชมพูที่เราเห็นเนี่ยเป็น defect groove นะครับ เป็นวัสดุตัวเดียวกับ Wave นะครับ ช่วยพยุงอุ้งเท้าเรานะครับ แล้วช่วยป้องกันเท้าบิดเท้าพลิกด้วยนะฮะ ตัวนี้นะครับ นะฮะ บางเราจะเห็นบางรุ่นเนี่ยนะครับ ของ Mizuno เนี่ย พื้นยางมันจะเต็มไปเลยนะครับ พื้นยางมันจะเรียบไปเลยแบบไม่มีไม่มีแบ่งส้นนะครับ แบ่งส้นแบ่งปลายเท้านะครับตอนนั้นเวลาข้อดีคือเวลามันก้าวเนี่ยนะครับ มันช่วยดึงส้นเท้าไปด้วยนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันแบ่งนะครับ แต่มันมี defect groove เนี่ยมาทำหน้าที่ตรงที่ แทนที่พื้นยางที่มันเรียบไปนะครับ มันช่วยดึงส้นเท้าเราไปตามปลายเท้าเราก็ไม่ต้องออกแรงที่ปลายเท้าหรือยกส้นให้มากขึ้นนะครับ ตัวนี้มันช่วยพากันไปแล้วมันเป็นวัสดุตัวเดียวกับ Wave ด้วยนะครับ ซึ่งมีความยืดหยุ่นสูงมากเลยนะฮะ ตัว Wave เนี่ยตรงกลางสอดไส้เขาจะสอดไส้อัดโฟมเข้าไปใน Wave นะครับ ซึ่งตัว Wave เนี่ยมันเด้งอยู่แล้วนะฮะ เราใส่โฟมเข้าไปเนี่ยมันจะนุ่มขึ้นนะฮะ เราจะเห็นได้ว่าตรงสีขาวๆเนี่ยตรงนี้เป็นโฟมล้วนๆเลยนะครับ แล้วพื้นชั้นกลางนะครับ เปลี่ยน พื้นใหม่ด้วยนะฮะ ตัวนี้ตัวมันจะนุ่มขึ้นเด้งขึ้นกว่าเดิมนะครับ คล้ายๆ Hyper Featherlight ของ Yonex อะไรพวกนี้นะครับ FlyFoam ของ ASICS นะครับ แต่ตัวนี้เป็นโฟมตัวใหม่ของ Mizuno เขานะครับ ซึ่งมันนุ่มมันเด้งนะครับ ตัวนี้มันเบาขึ้นด้วยนะนะครับ เราจะเห็นได้ว่ารองเท้ารุ่นใหม่ๆเนี่ยพื้นจะไม่ค่อยหนานะนะฮะนะครับ แล้วตัวนี้มี Mizuno Energy Next นะครับ เป็นตัว cushion ของ Mizuno นะครับ นึกไม่ออกให้นึกถึง Yonex Power Cushion Plus สีเหลืองนะฮะ แต่ของ Mizuno เองเขาก็จะเป็นสีแดงนะครับ Energy ตัวนี้พัฒนาแล้วนะ เป็นเป็นตัว Next แล้วนะครับ ซึ่งความนุ่มเท่าเดิมแต่ความเด้งมันเด้งมากขึ้นนะครับ ซึ่งออกตัวได้ดีกว่าเดิมนะครับ วางไว้ที่ปลายเท้าเลย ปลายเท้ามี Energy Next นะครับ ส้นเท้ามี Wave นะครับ Mizuno ไม่ได้เบาอย่างเดียวแล้วนะครับ ตอนนี้นุ่มด้วยนะครับ แล้วดูตัวหนังสวยมากนะครับ อย่างที่ผมเคยรีวิวไปตัวสีขาวแดงอะนะ ตัวสีขาวฟ้าก็เช่นเดียวกันครับ สวยมากนะครับ ตัวหนังนะฮะ โลโก้ Mizuno ก็เป็นยางนะครับ เราเห็นได้ว่าตรงส้นเท้ารองเท้ารุ่นใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ASICS Mizuno เองนะครับ ตรงส้นเท้ามันยื่นออกมานะครับนะฮะช่วยรองรับแรงกระแทกด้วยครับแล้วช่วยเพิ่มระยะเบรกด้วยนะครับ เวลาเราเล่นแบดเนี่ยนะครับ เวลาเข้าหน้าเนี่ยเอาส้นลงนะครับ ตัวเนี้ยถ้าเกิดมันด้วนๆไปเนี่ยมันจะมีโอกาสลื่นนะ แต่ตัวเนี้ยเขายืดออกมานะครับ ก็คือเพิ่มระยะเบรกนะครับ แล้วก็ช่วยรองรับแรงกระแทกที่เอ็นร้อยหวายเราด้วยนะครับ มันกระแทกแน่ๆนะฮะ แต่ตัวเนี้ยมันเพิ่ม support ขึ้นมานะครับ แล้วตัวโฟมชั้นกลางนะครับเป็นร่องนะฮะมันดียังไงนึกถึงโช้คนะครับ ถ้ามันมีช่องว่างด้วยนะครับ มันจะเกิดการยืดหยุ่นและเกิดความนุ่มมากขึ้นนะครับ ดีกว่าเป็นโฟมตันๆแน่นอน Deflex Groove สีชมพูเนี่ยนะครับ มันช่วยรองรับแรงกระแทกแล้วก็ช่วยเรื่องรองช้ำด้วยนะฮะ รองช้ำเนี่ยไม่ได้เป็นที่ส้นอย่างเดียวนะครับ ถ้าเส้นกลางเท้าเราเนี่ยมันเจ็บหรือมันตึงมันไปถึงรองช้ำนะครับ ก่อนเล่นเราก็ยืดซะก่อนนะครับ แล้วจะมีตัวนี้ช่วยนะครับ ก็ช่วยป้องกันเรื่องรองช้ำได้ดีมากขึ้นนะครับนะเราตัวที่ใช้ลากเท้าก็ทนกว่าเดิมนะครับนะฮะนิ่มกว่าเดิมแล้วทนกว่าเดิมด้วยนะนะครับรองเท้าก็ระบายอากาศได้ดีนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็นหน้าเท้า สอง อี อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับว่าเหมาะสำหรับคนที่เป็นหน้าเท้า standard ไปจนถึงหน้าเท้า slim นะครับนะฮะเราเหยียบพื้นดูเลยนะครับว่าถ้าเท้าเรามันไม่ได้บานออกมากเนี่ยนะครับ ก็เป็น standard นะครับไปจนถึงเท้าเรียวนะฮะตัวนี้ก็ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะออของญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นยูนิเซ็กอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่เขาแบ่งหน้าเท้าเอานะครับแล้วตัวหนังเท้านิ่มมากนะครับ ผมนึกว่าเวฟฟางโปนะนิ่มขนาดเนี้ยเดี๋ยวผมดึงตัวกระดาษออกให้ดูนะ แล้วก็ลองกดให้ดูนะมันนิ่มมากนะครับนะฮะตัวเวฟฟางโปนั้นเป็นหนังนะนะครับ ตัวนี้เป็น พี ยู นะฮะแต่มันนุ่มนะครับ ดูนุ่มความนุ่มของมันใส่สบายนะครับผมว่าว่ารองเท้าตัวเนี้ยทำดีมากแล้วก็ให้เทคโนโลยีมาคุ้มมากนะครับ insole นะครับเป็น Mizuno Energy นะครับ insole เป็นโฟม cushion นะฮะตัวนี้นะครับ ใครนึกไม่ออกนึกถึง Yonex อีกแล้วนะฮะ insole ที่มันเป็นสีเหลืองๆนะครับ ตัวนั้นเป็น Power Cushion Plus นะครับ ตัวนั้นพื้น insole นะครับ ตัวนั้นต้องซื้อแยกนะของ Yonex นะครับ แต่ตัวเนี้ยถ้าซื้อแยกต่างหากก็เป็นพันนะ แต่ Wave Claw สามให้มานะครับ ให้มาเป็นตัว insole ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะนุ่มขึ้นเด้งขึ้นกว่า insole ธรรมดาแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับก็บอกว่าให้มาคุ้มนะ ถ้าซื้อแยกก็พันกว่าบาทนะครับนะฮะแล้วของญี่ปุ่นด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับนิ่มมากนุ่มมากเลยนะครับ เย็บเรียบร้อยนะครับ งานญี่ปุ่นเรียบร้อยมาก แล้วก็งานดีมากนะครับ วัสดุเยี่ยมเลยนะฮะตัวนี้นะครับ ตัวรองเท้านะครับ ยังมีเทคโนโลยีนะครับ eyelet นะครับ ตัวนี้นะฮะตัวเนี้ยตรงเวลาเราผูกเชือกเนี่ยมันจะแยกส่วนกันนะหน้าเท้ากลางเท้าข้อเท้านะครับ เราเห็นได้ว่ารองเท้ารุ่นทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นอันเดียวกันแต่อันนี้มันแยกนะเห็นไหมนะครับ มันแยกมันดียังไงมันรัดได้แน่นขึ้นกระชับมากขึ้นนะครับนะฮะมันจะล็อกตั้งแต่หน้าเท้ากลางเท้า นะครับ แล้วก็ข้อเท้าเลย Mizuno เนี่ยเขาเด่นเรื่องความกระชับมานานแล้วนะ การผูกเชือกนะครับ นะฮะ และตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ Dyna Eyelet Lab เนี่ยตัวนี้นะครับ ให้มาดีมากกระชับดีมากเลยนะครับนะฮะ คอสามเนี่ยก็ทำต่างจากคอสองเนี่ย เหมือนกับคนละรุ่นเลยนะครับ เหมือนคนละรุ่นเลยไม่ได้แบบค่อยๆไต่ระดับมานะ ตัวคอสามเนี่ยต่างไปเยอะเลยนะครับนะฮะตัวรองเท้าเรียวขึ้นนะครับนะฮะดูคล่องขึ้นดูพลิ้วขึ้น และยังมีตัว Mizuno Energy Next มาข้างหน้าด้วยนะครับนะฮะซึ่งมันนุ่มขึ้นเด้งขึ้นอยู่แล้วนะครับ ตัวคอสองเขาก็จะอวบอวบหน่อยนะครับทรงรองเท้าอวบๆนะฮะแต่ตัวคอสามเนี่ยทรงเขาจะเรียวเลยนะครับ รองเท้ารุ่นนี้นะครับไม่ค่อยเหมาะกับคนที่มีเนื้อเท้าเยอะๆนะครับหรือว่าหลังเท้าอุ้มๆเนี่ยไม่ค่อยเหมาะเพราะว่ารองเท้ามันทรงกระชับนะครับแล้วก็ตัวเทคโนโลยีมันเนี่ยนะครับเน้นความกระชับนะฮะซึ่งมันจะอาจจะตึงๆไปสักหน่อยสำหรับคนที่มีเนื้อเท้าหลังเท้าอุ้มๆนะครับตัวนี้นะฮะ นะครับก็รองเท้ารุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่มองหารองเท้าสไตล์ออลาวนะครับ แล้วก็ชื่นชอบ Mizuno อยู่แล้วนะครับนะฮะออลาวที่คล่องตัวนุ่มขึ้นเด้งขึ้นนะครับออกตัวได้ดีขึ้นนะครับนะฮะมี Deflex Groove ช่วยออกการออกตัวด้วยนะครับมี Energy Next นะครับเพิ่มความนุ่มด้วยนะฮะตัวนี้นะครับนะฮะก็เทคโนโลยีจัดเต็มนะครับรองเท้ารุ่นนี้นะครับก็ไม่ได้นุ่มเหมือนฟางทูนะแต่ว่านุ่มแน่นอนนะครับรุ่นนี้แล้วมันเบาขึ้นเยอะเลยนะครับเบาขึ้นกว่าคอทูเยอะเลยใครเคยใส่คอทูเนี่ยนะครับลืมตัวนั้นไปได้เลยนะครับตัวคอสามเนี่ยมันคนละแบบเลยนะครับคล่องขึ้นนุ่มขึ้นเด้งขึ้นนะครับ อ่า performance ดีขึ้นนะฮะตัวนี้นะครับนะฮะก็ใครสนใจนะครับตัว Mizuno ตัวไหนนะครับของแท้จากญี่ปุ่นก็ทักกันเข้ามาได้นะครับที่ ร้าน Prime Sports นะครับสวัสดีครับ